เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งในอีสานสุขสำราญใครได้อยู่อาศัยทุกคนรู้จักนี่คือเมืองหนองคายพี่น้องชาวไทยให้เป็นเมืองสวยงาม ในอีสานสุขสำราญใครได้อยู่อาศัยทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับรายการเดินหน้าประเทศไทยมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับมาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้พิเศษ เพราะว่าปกติแล้วจะออกอากาศวันอังคารนะครับแต่วันนี้มาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 13 ธันวาคม 2561 ครับเราสัญจรกันมาครับที่จังหวัดหนองคายนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายและนั่งข้างๆผมนี้นะครับท่านจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆของมติคณะรัฐมนตรีและการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปเมื่อตอนต้นนะฮะว่าวันนี้เรามาสัญจรครับท่านโฆษกครับ
ครับ
มาในพื้นที่ที่ เราเรียกกันว่าพื้นที่ภาคอีสานตอนบน1 นะครับซึ่งมีอยู่5จังหวัดด้วยกัน
ครับ 5จังหวัดก็ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอากาศหนาวมากครับ <laughs> คือเป็นที่แปลกใจนะครับก็ต้องเรียนว่าตอนแรกมาไม่คิดว่าอากาศจะเย็นขนาดนี้นะครับมาถึงก็รู้สึกว่า
ใช่ฮะ ครับ
ค่อนข้างอากาศเย็นพอสมควรครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม ติดตามงานนะครับ จากพี่น้องประชาชนที่ จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
นะครับซึ่งอากาศก็เย็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากแล้วก็ไปติดตาม เรียกว่างานหลายๆเรื่องเลยนะครับ
ครับ ไม่แน่ใจว่าพี่น้องจังหวัดอื่นๆจะอากาศจะเริ่มเย็นเหมือนที่นี่แล้วหรือยังนะครับพื้นที่ที่เรามาตรงนี้เนี่ยก็ครอบคลุม5จังหวัดอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับก็จะมีอุดรธานีเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู5จังหวัดครับ
อุดรธานี จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ใช่ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ท่านโฆษกบอกแล้วนะครับไปบึงกาฬช่วงเช้าท่านนายกกลับมาที่หนองคายช่วงบ่ายนะครับแล้ววันนี้เต็มวันเลยเนี่ยก็มีการประชุมเรียกว่าทั้งในส่วนของคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็การประชุมร่วมระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน
ครับ ครับ
นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคงอยากติดตามอยากทราบแหละว่าทุกครั้งที่ไปก็มีการอนุมัติโครงการสำคัญสำคัญหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่อย่างไรอะไรเงี้ยคนติดตามกันเยอะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมว่าโครงการและก็ตัวที่จะดำเนินการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับ
ใช่ครับก็ต้องเรียนว่าเวลามา ในครม.สัญจรนะครับก่อนที่จะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีโอกาสได้คณะผู้บริหารท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีแล้วก็
ครับ
ตัวแทนของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆท่านผู้ว่าการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนนะครับก็จะมาประชุมร่วมกันถามว่าพอมาประชุมร่วมกันสิ่งที่ได้จริงๆก็คือการนำเสนอจากภาคเอกชนแล้วก็พื้นที่นะว่าความต้องการของกลุ่มจังหวัดนั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งบางทีก็จะสะท้อนมาจากส่วนใหญ่ก็จะมาจากปัญหาในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำนะฮะปัญหาในเรื่องพื้นที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะเรื่องความปลอดภัยในเรื่องสินค้าเกษตรในเรื่องของการ ทำมาหากินของพี่น้องประชาชนที่เป็นปัญหารวมไปถึงที่สำคัญที่สุดก็คือเกี่ยวกับโครงการสาธารณูปโภคนะครับถนนน้ำประปานะครับต่างๆเขื่อนนะครับ
อืม อ่า ครับ
ชายริมตลิ่งอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นปัญหาที่หลายๆจังหวัดอาจจะไม่คุ้นเคยนะแต่ว่ากลุ่มจังหวัดก็จะมีความพิเศษในปัญหาที่แตกต่างกันไปครับ
แต่กัน ครับครับในพื้นที่นี้ผมสนใจเพราะว่าแน่นอนว่าทุกพื้นที่เนี่ยเรา ให้ ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับอย่างที่เนี่ย
ครับ
ถนนหนทางก็ดีนะครับระบบประปาระบบแหล่งน้ำต่างๆท่านโฆษกพูดเนี่ยผมอยากทราบเรื่องถนนนะครับการเดินทางสัญจรไปมา
ครับ
ถนนแล้วระบบรางอย่างรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงอะไรพวกเนี้ย
ครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างวันนี้มีการพูดคุยกันในส่วนของภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐในพื้นที่ที่เสนอเข้ามาในคณะรัฐมนตรีนะครับท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็นั่งฟังนะแล้วก็มีการเสนออย่างเช่นนะมีการเสนอว่าอยากให้มีการศึกษา
ครับ
ถนนเลี่ยงเมืองเลยอย่างเงี้ยนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมต้องมีถนนเลี่ยงเมืองเขาบอกว่าพี่น้องประชาชนที่อาจจะต้องการผ่านเมืองนะคือไม่ต้องการเข้าไปแล้วก็ไปสร้างความแออัดในตัวเมืองต่างๆก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองที่เราเรียกว่าบายพาสนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ก็เป็นจุดต่างๆที่ในพื้นที่เนี่ยเป็นคนนำเสนอขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเมืองเลยก็ดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมืองเชียงคานก็ดีอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่ง ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้รับมานะฮะแล้วก็ให้ไป ติดตามตรวจสอบดูว่าการเรียงลำดับความสำคัญของการดำเนินการในแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงแม้กระทั่งการขยายถนนจาก4เลนเป็น6เลนนะจาก2เลนเป็น4เลนเป็นต้น
อืม ครับ
ในพื้นที่ต่างๆก็มีความจำเป็นแล้วก็เป็นเรียกว่าความต้องการที่แตกต่างกันไปซึ่งวันนี้ก็มี
อืม
มากนะครับประมาณสัก 10กว่าเส้นทางอย่างน้อยนะครับที่มีการนำเสนอเข้ามาแล้วก็ขอ
มีหลายโครงการเลย ครับ
ความเห็นชอบนะครับจากทางคณะรัฐมนตรีซึ่งทางคณะรัฐมนตรีทุกท่านก็บอกว่าให้รีบไปพิจารณาตามลำดับความสำคัญตามตัวงบประมาณนะครับแล้วก็เร่งติดตามให้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุดในพื้นที่นะครับ
ครับ อืม ครับอย่างเรื่องรถไฟนะฮะรถไฟเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่า
อ๋อ ครับ
โหมันเป็นการเดินทางที่ประหยัดนะครับแล้วก็บอกถ้ามีรถไฟความเร็วสูงมันรวดเร็วมากมันสามารถเดินทางข้ามประเทศได้เลยอ่ะ
ครับ ก็อย่างแรกนะครับก็เรามาหนองคายนะ
อืม ครับ
ก็ต้องพูดถึงรถไฟรางคู่ก่อนนะรถไฟรางคู่ที่จะมาถึงหนองคายเนี่ยก็จะเรียกว่ามาจากขอนแก่นมาถึงหนองคายเนี่ยจะประมาณสัก167
ครับ
กิโลเมตรนะก็ไม่ถึงกับไกลมากนะแต่ก็จะช่วยล่นระยะเวลาแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปมาได้เพราะฉะนั้นระบบรถไฟรางคู่เนี่ยก็มีการดำเนินการอยู่ในระบบคิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนมกราคือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมก็คงจะได้นำเสนอเข้ามาขออนุมัติหลักการจากคณะรัฐมนตรี
อืม ครับ อืม
ได้ทันนะครับเพื่อจะดำเนินการเริ่มดำเนินการก่อสร้างรถไฟรางคู่ขอนแก่นหนองคายซึ่งก็จะใช้เวลาก่อสร้างน่าจะเสร็จประมาณ 2565 นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนสะดวกขึ้นนะ
ครับ อืม
ในอีกอันหนึ่งก็คือเป็นรถไฟความเร็วสูงที่มีการพูดถึงขึ้นมา ว่าจะเริ่มตั้งแต่ อะไรโคราชนะครับนครราชสีมาไปจนถึงหนองคายเหมือนกันอันนี้ระยะทางเนี่ยประมาณ350
อืม
กิโลเมตรนะก็เรียกว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะยาวพอสมควรมี
ครับ
จุดสถานี หยุดไล่มาเรื่อยๆประมาณ 5-6 สถานีนะฮะก็จะผ่านไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นอุดรนะครับก็ไล่มาจนถึงหนองคายจากโคราชนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีก โครงการหนึ่งแต่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับอันนี้คงใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าใช้งบประมาณมากอยู่แต่ว่าก็จะเร่งดำเนินการแล้วก็เริ่มทำได้ทันทีก็คิดว่าอาจจะได้เห็นในปี 2570 นะฮะก็อาจจะอีกหลายปีหน่อยนะครับ
ครับ เกือบ10 ปีนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นอีก2ทางเลือกที่ทางรัฐบาลได้มาติดตามแล้วก็ได้รับความยืนยันจากทางกระทรวงคมนาคมนะครับว่า โครงการก็ยัง อยู่ในแผนนะฮะแล้วก็ดำเนินการอย่างเรียกว่าต่อเนื่องนะครับคิดว่าคงได้เห็นความชัดเจนในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อืม ครับ ทั้งเรื่องถนนทั้งเรื่องของรถไฟนะครับรถไฟทางคู่ก็ดีรถไฟความเร็วสูงก็ตามอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพราะพื้นที่นี้รวมถึงจริงๆหลายพื้นที่แหละมีความต้องการการใช้น้ำผมว่านับวันเนี่ยจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานท่านนายกก็ไปดูเรื่องการผลิตประปาด้วย
ใช่ครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าปัญหาจริงๆของจังหวัดบึงกาฬก็ดีหนองคายก็ดีนะฮะซึ่งก็อยู่ริมฝั่งโขงนะฮะ
ครับ ครับ
ปัญหาในเรื่องของการ ความต้องการน้ำในเรื่องของการเพาะปลูกอะไรเนี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนักเท่าที่เราได้ไปตรวจสอบมานะปัญหาจริงๆก็คือการระบายก็คือน้ำขังน้ำท่วม ระบายลงไปสู่น้ำโขงเนี่ยไม่ค่อยทัน
ครับ อืม
นะทำให้เกิดปริมาณเวลาน้ำหลากมาเนี่ยน้ำก็จะขังอยู่ใน จังหวัดบึงกาฬก็ดีในส่วนหนองคายก็ดีเนี่ยค่อนข้างจะจำนวนมากเพราะฉะนั้น ทางการแก้ไขปัญหาบริหารจัดการน้ำเนี่ยทางรัฐบาลก็เร่งดูแล้วก็เริ่มทำไปได้มากพอสมควรแล้วนะครับคือไม่ว่าจะเป็นตลิ่งนะครับ ระบบท่อนะฮะที่จะระบายน้ำเพื่อให้ลงแม่น้ำโขงได้เร็วขึ้นก็จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของ
ครับ
เวลาน้ำหลากน้ำขังเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ท่วมเหมือนที่เคยเป็นมานะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำประปานะความต้องการในการใช้น้ำประปาหรือน้ำสะอาดเนี่ย
อืมครับ
สำหรับพี่น้องในจังหวัดหนองคายและกลุ่ม เรียกว่ากลุ่มจังหวัดภาคจังหวัดแถวนี้ทั้ง5จังหวัดเนี่ย
จังหวัดแถบนี้ ครับ
ก็เมื่อวานนี้ได้มีการดำเนินการในการเปิดแหล่งผลิตน้ำประปาแหล่งใหม่นะครับที่อยู่ในจังหวัดหนองคายเนี่ยนะครับซึ่งจะเพิ่มปริมาณการผลิตเนี่ยขึ้นมารู้สึกจะ พัน
อืม
นะครับลูกบาศก์นะฮะซึ่งจากเดิมเนี่ย
ครับ
มีเพียงพอแต่ก็ไม่ได้พอจนถึงขนาดที่จะ
ในอนาคต5 ปี 10 ปีข้างหน้า
ถูกต้องครับกระจายไปตามในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ทางคณะรัฐมนตรีท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคณะรัฐมนตรีก็ได้ไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปเปิดนะฮะซึ่งก็ใช้เวลาก่อสร้างประมาณเกือบ2ปีนะครับซึ่งก็ได้แล้วเสร็จและได้เปิดดำเนินการได้เมื่อวานนี้นะครับ
ครับครับ ครับครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องของสุขภาพอนามัยพี่น้องประชาชนครับท่านนายกก็ไปเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับท่านโฆษกครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับแล้วก็ได้ไปเก็บข้อมูลว่าหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของคนที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับประชาชนก็คืออสมไปฟังกันสักหน่อยนะครับว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรและความคิดเห็นของพี่น้องอสมในเรื่องต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ
เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งใน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับและข้างๆผมนี้คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เรียนถามคุณหมอครับถึงที่ไปที่มาของโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ว่าเป็นมาอย่างไงครับ
ครับรัฐบาลเป็นห่วงประชาชนที่อยู่ห่างไกลและก็ทุรกันดารนะครับจึงได้จัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อพบปะประชาชนนะครับในการดูแลซึ่งในการดูแลเนี่ยเราจะมีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปโรคเกี่ยวกับดวงตานะครับแล้วก็สุขภาพจิตนอกจากนี้ยังมีทันตกรรมนะครับแล้วก็มีการแนะนำเรื่องของอาชีพนะครับแล้วก็ให้มีการแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่มี
ครับ
ความยากไร้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรและในหน่วยครั้งนี้นะครับของเราก็ได้จัดหน่วยแพทย์แผนไทยเข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งการจัดเนี่ยจะมีให้จัดให้ขึ้นประมาณกลางเดือนธันวาคม และก็กลางเดือนมกราคมนะครับ
ครับ
ทุกอำเภอทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อเป็นของขวัญแก่ประชาชนนะครับในปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ
ครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังที่มาที่ไปของโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่รัฐบาลจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับตอนนี้เราไปฟังการทำงานของอสมหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและความในใจที่เขาอยากจะบอกเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันดีกว่าครับ
บทบาทของอสมนะครับ ก็ แจ้งข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนครับ และทำตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ก็อยากให้พัฒนาเนาะให้หน่วยงานของรัฐเข้ามา คือจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับอสมเพราะว่าทุกวันนี้โลกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ อยากให้เพื่อนมาอบรม ในเรื่องใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ค่ะเพราะว่าพื้นฐานของเราจะเป็นรุ่นยุคเก่าอยู่ ค่ะ
เป็นเราปรับเปลี่ยนเรื่องโรคที่ไม่ติดต่อเรื่องเบาหวานความดันเรื่องเบาหวานความดันและก็มะเร็งเต้านมเพราะว่าเรารณรงค์เรื่อง3 อ 2 ส 3 อ 2 สคือออกกำลังกายและก็ดูที่อารมณ์แล้วก็อาหารแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ไม่ได้คิดค่าตอบแทนว่าจะได้หรือไม่ได้เด้เพราะว่าเราจิตอาสาอยู่แล้วเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้พี่น้องประชาชนนี่ อยู่ดีมีสุข ออกรูปลักษณะนั้นเลยส่วนมาก ที่รัฐบาลสนับสนุนเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไป เยี่ยมเยียนพี่น้องชาวบ้านนี่ มันก็พอ ประทังได้อยู่ แต่เราถึงจะไม่มีเราก็ทำอยู่แล้วนะ ครับ
แต่ก่อนผมทำงานไม่มีค่าตอบแทนนะ เสียสละด้วยจิตอาสา มาปี 2552 นะทางราชการทาง กระทรวงสาธารณสุขคือ ให้ค่าตอบแทนค่าบริการอสมคนละ600 บาทนะครับช่วงนี้ทราบว่าทางรัฐบาลจะเพิ่มค่าบริการให้อีกคนละ400ก็เป็น 1,000 บาทก็ดีใจนะครับเป็นความกำลังใจให้อสมเรานะครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนั่นคือความคิดเห็นของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับที่มีต่อการทำงานของตัวเองและแนวทางของรัฐบาลทั้งโฆษกมีคนพูดถึงเหมือนกันเรื่องค่าป่วยการที่รัฐบาลมอบให้อสมเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก600เป็น 1,100 เป็นการแบบ เขาเรียกอะไรฮะ หาเสียงเป็นการดึงจูงใจคนหรือเปล่าอะไรทำนองนี้
ผมต้องเรียนนะฮะจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ต้องขอบคุณที่ถามเพราะว่าบางทีหลายๆคนรู้จักอสมว่าเป็นเหมือนเรียกว่าอาสาสมัครที่ไปช่วยเหลือ
ครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับในการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนอสมเนี่ยจริงๆเริ่มมานานแล้วแต่ว่ามีการ จ่ายสตังค่าตอบแทนให้กับเจ้าหน้าที่อสมเนี่ยประมาณ1
ครับ
ล้านกว่าคนทั่วประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี 2552 มาถึงปีนี้ก็เกือบ10
ครับ
ปี
อืม
ก็ตั้งแต่ที่เขาได้600 บาทเนี่ยเกือบ10 ปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้เพิ่มค่าตอบแทนนี้เลยนะประกอบกับ
อืม
ภารกิจของอสมนี่ก็เยอะขึ้นนะอย่างเช่นมีการ
อ๋อ มากขึ้น
คิดในเรื่องของคุณหมอครอบครัว
ครับ
นะครับอสมก็ต้องไปกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปดูผู้ป่วยติดเตียง
เออ ติดเตียง
นะผู้ป่วยที่ไม่สามารถออกมาจากที่บ้านได้บางคนก็ต้องไปดูรักษาพยาบาลเบื้องต้นที่เรียกปฐมภูมิอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนแต่อสมเนี่ยภารกิจเขามากขึ้นก็ทำงานมาเกือบ10
ครับ อืม
ปีค่าตอบแทน10 ปีไม่เคยได้เพิ่มเลยแล้วก็
อืม
ค่าครองชีพต่างๆมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นกระบวนการในการพิจารณาแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปขั้นตอนทั้งหมดที่เรา
อืมอืม
สามารถดำเนินการไปช่วยได้เนี่ยก็ไม่ได้คิดวันเดียวนะครับก็ต้องมีการคำนวณจากพื้นฐานโครงสร้างงบประมาณแล้วก็ความเหมาะสมนะฮะเพราะฉะนั้นก็
ครับ อ่า อ่า ครับ
ประกอบกับ งบประมาณที่เตรียมไว้นะครับก็ได้มาแล้วก็ประกาศซึ่งก็จะมีครบรอบนะครับใน10ปี
อืม
ที่ผ่านมาแล้วก็เรียกว่าวันอสมเนี่ยในอีกไม่กี่เดือนนี้เองนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ครับ อ่าอ่า เป็นโอกาสที่ดีเป็นขวัญกำลังใจด้วย
จะครบ 9 ปีขึ้น10 ปีที่เขาทำงานกันมาแล้วไม่ได้ค่าตอบแทนซึ่งอันนี้ก็ต้อง
อืม
เรียนชี้แจงตรงไปตรงมาตาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานหนักนะครับ
ครับ อืมครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีความน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าครม. 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำ
ครับ
ยางพาราเนี่ยนะครับแล้วก็มีโครงการหนึ่งที่ให้ท้องถิ่นเนี่ยไปสร้างถนนโดยมีส่วนผสมของยางพาราตอนนี้มันคืบหน้าอะไรไปถึงไหนยังไงท่านโฆษก
ตอนนี้ก็ได้เริ่มแล้วนะครับได้
ครับ
ลงไปในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะฮะก็ได้ไปเริ่มดำเนินการก็มีโครงการประมาณเรียกว่า1หมู่บ้าน1กิโลนะทุกหมู่บ้านเนี่ยประมาณ
อืม ครับ
75,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศไทยเนี่ยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ได้เริ่มไปดูว่าถนนไหนที่สามารถที่จะ
อืม
ปรับพื้นผิวถนนนะครับโดยใช้ส่วนผสมของยางพาราเข้าไป ดำเนินการปรับ
อืม
นะฮะความเหมาะสมให้ได้ดีที่สุดเราประมาณการว่าถ้าหมู่บ้านหนึ่งใช้ประมาณ1กิโลเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะซึมซับ ระบบสต็อกของยางหรือยางพาราที่มีอยู่
อืม
มากพอสมควรของประเทศไทยเนี่ยนะครับออกไปได้ประมาณสัก1,400,000 กว่าตัน
ครับครับ
นะซึ่งก็จะสามารถซึมซับยางนี้ออกไปได้แน่นอนราคายางก็ต้องขึ้นนะครับกับสิ่งอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ายางพาราเมื่อได้เอาไปใช้เป็นส่วนผสมแล้วเนี่ยคุณภาพกับความ
อ่า ปรับขึ้น
ปลอดภัยก็ดีนะแล้วก็คุณภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
อืม
ก็เรียกว่าดีขึ้น
ครับ
นะครับแทนที่เราจะไปใช้อย่างอื่นเราก็เหมือนการสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของคนไทยและสามารถไปเพิ่มประสิทธิภาพของ สินค้าที่เราใช้ก็คือ ผิวถนนเนี่ยให้ดีขึ้นเพราะนี่ก็เป็นการ แก้ไขปัญหาให้เข้าระบบนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการหรือว่าผู้ค้ารวมถึง ผู้กรีดยางชาวสวนยางต่างๆก็จะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมนะครับ
อืม ครับครับเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลด้วยนะฮะไปติดตามว่าการผสมยางพาราในการสร้างถนนของพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้เป็นอย่างไรลองไปติดตามชมดูครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่หน้างานของการสร้างถนนนะครับที่มียางพาราเป็นส่วนผสมซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของอบจ.บึงกาฬนะครับที่ได้ทำตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการใช้ยางภายในประเทศมากขึ้นโดยเฉพาะการทำถนนนะครับซึ่งถนนที่เกิดจากการใช้ยางเป็นส่วนผสมเนี่ยจะมีคุณภาพดีอายุการใช้งานจะมากกว่าปกตินะครับในพื้นที่ของบึงกาฬโดยรวมนั้น 5-6 ปีที่ผ่านมามีการใช้ยางพาราเป็นส่วนผสมในการทำถนนนั้นกว่า 140 โครงการระยะทางกว่า 130 กิโลเมตรเลยครับ
เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่ง
เอาละครับทั้งหมดนี้คือหลากหลายเรื่องราวนะครับที่เราคณะรัฐมนตรีมาสัญจรกันในภูมิภาคที่จังหวัดหนองคายนะครับ ติดตามรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ